น้อง Wildtrak สีขาวมุกสวยๆนะครับผม ครับวันนี้อยู่กับกุ้งนะครับที่โชว์รูมฟอร์ดเพชรเกษม 77 เหมือนเดิมวันนี้กุ้งพามาดูนี่เลยน้อง Wildtrak สีขาวมุกสวยๆนะครับผมตัวนี้ใส่ชุดแต่งนะครับผมอย่างสวยเลยแล้วก็เปลี่ยนแม็กเป็นขนาด 20 นิ้วนะครับเป็นออฟโรดนะครับผมมีอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้กุ้งจะพามาดูก่อนเริ่มที่ด้านหน้ากันก่อนเลยด้านหน้าเนี่ยตัวด้านหน้านี่มีการเปลี่ยนกระจังทั้งหมดนะครับกระจังด้านหน้าเนี่ยจะเป็นคำว่า FORD เป็น DNA ของ Ford เลยนะครับตรงนี้ลูกค้าเลือกได้นะครับอยากเปลี่ยนสีเป็นสีล้วนหรือว่า two tone นะครับตรงนี้ระบุได้นะครับด้านบนมีไฟ 3 จุดให้นะครับเป็นไฟสีเหลืองนะครับผมไฟสีเหลืองเนี่ยเวลาเราขับรถมาตอนกลางคืนเนี่ยถ้าเกิดรถข้างหลังเนี่ย ขับมาแล้วเลยเห็นไฟ 3 จุดเนี่ยสันนิษฐานมาเลยว่า Ford แน่นอนเนี่ยครับไฟแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือเราก็ติดตั้งเพิ่มเติมให้นะครับในส่วนตัวชายล่าง ตัวนี้เราเรียกว่ากันชนเนาะชุดกันชนหน้าของ Raptor อันนี้เราถอดในส่วนของตัวชุดกันชนเดิมที่มาจากโรงงานออกนะครับเราใส่ตัวชุดกันชนหน้าแบบ Raptor เข้าไปเพราะนั้นเรามองจากด้านหน้าเนี่ยรถเนี่ยจะเหมือนทรงของ Raptor เลยใช่ไหมครับนี่บางครั้งเนี่ยเวลาเราขับเนี่ยในบนท้องถนนเนี่ยคนภายนอกเนี่ยอาจจะแยกแยะไม่ออกเลยว่าเฮ้ย Raptor จริงหรือเปล่าหรือว่ารุ่นไหนเนี่ยก็คือแต่งเหมือนเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะด้านหน้าพวกตัวเซ็นเซอร์ที่มากับตัวรถอยู่แล้วนะครับของตัว Wildtrak เนี่ยเซ็นเซอร์ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับก็คือเราย้ายในส่วนตัวเซ็นเซอร์มาติดกับตัวชุดกันชนใหม่ด้วยนะครับของตัว Raptor นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของระบบความปลอดภัยต่างๆยังใช้งานได้เหมือนเดิมสำหรับตัว Wildtrak นะครับผมเดี๋ยวมาดูด้านข้างกันต่อนะครับ ด้านข้างนะครับตัวนี้ได้เป็นคิ้วล้อ Raptor นะครับก็คือเป็นทรง Raptor นะอันนี้เลือกไม่ได้นะครับไม่ใช่ว่าเลือกแบบมีหมุดได้หรือว่าเป็นตัว เรียบ 6 นิ้วได้ไม่ได้นะครับตัวนี้จะเป็นเซตตัวที่ match มากับตัวของ Raptor เลยชุดกันชน Raptor นะครับก็จะมีคิ้วล้อทั้ง 4 ชิ้นมาในทรงลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมเป็นขนาดประมาณ 5 นิ้วนะมีความสวยงามเลยนะครับสำหรับตัวนี้ลืมอีกนิดนึงด้านบนนี่ ด้านบนตัว Raptor ครับก็เขาก็จะมีช่องเขาเรียกว่าช่องระบายอากาศเนาะด้านบน 2 จุดตัวนี้เราก็ใส่เพิ่มให้ครับตัวนี้เป็น 2 จุดเหมือนกับตัว Raptor เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะ มาดูด้านข้างกันต่อนะครับก็คือด้านข้างถัดจากตัวคิ้วล้อลงมาตัวนี้เลยก็เป็นพระเอกอีกอย่างหนึ่งนะครับตัวนี้แม็กกับยางนะครับเปลี่ยนให้เป็นขนาด 20 นิ้วนะครับแม็กเป็นตัวเขาเรียกว่าลบ24นะครับกำลังมีความสวยงามเลยเวลาเรามองเนี่ยมันจะพอดีกับซุ้มไม่ล้นเยอะนะครับตัวนี้นี่ไม่ล้นเยอะนะครับเป็น offset แม็กขนาดลบ24แม็กเนี่ยก็คือขนาด 20 นิ้วนะครับเป็นยาง all terrain นะเป็น AT ก็คือ on road ได้และ off road ได้ก็คือเป็นลูกครึ่งระหว่างHT แล้วก็ MT นะครับ AT All Terrain ได้ทั้งทางเรียบและทางฝุ่นนะครับก็คือตัวนี้เลยนะฮะดอกยางก็จะมีขนาดหนาขึ้นนะครับตัวนี้ใช้ในเรื่องของการลุยฝุ่นลุยทางโคลนได้ดีขึ้นนะครับตัวนี้เลยนะฮะ ในส่วนของตัวด้านข้างนะครับ ตัวด้านข้างเนี่ยเบ้ารองมือจับกันรอยนี่เลย ติดตั้งเพิ่มให้อยู่แล้วนะครับ ก็สมมุติเวลาเราจับไปเงี้ย ถ้าเล็บเรายาวมันจะข่วนกับตัวสีรถได้นะครับทำให้สีรถเป็นรอย แต่ถ้าเกิดตัวเนี้ยเวลาเป็นรอยก็จะเป็นรอยที่ตัวเบ้ารองมือจับก่อน เราก็แค่แกะออกนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดรถก็ยังใหม่เหมือนเดิมสำหรับตัวสีนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับ มีติดให้ทั้งประตูหน้าประตูหลังนะครับผมสำหรับตัวเบ้ารองมือจับกันรอยตัวนี้ เป็นครอบฝาถัง ครอบฝาถังก็ติดตั้งให้มันดูมีโดดเด่นขึ้นนะครับ ดูมีมิติขึ้นไม่ดูขาวไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ ดูมีความโดดเด่นขึ้น มีความสะดุดตาขึ้นนะครับ แรนเจอร์ตัวสติกเกอร์ตัวนี้ จริงๆสติกเกอร์นะครับมีแบบให้ลูกค้าเลือกนะครับหลายแบบเลย อันนี้ลูกค้าบอกว่าอยากได้เรียบๆ clean clean นี่ครับติดแค่นี้แรนเจอร์แล้วก็เป็นรอยเหมือนรอยเล็บเนาะ3 นิ้วแค่นี้นะครับผม นะครับมาด้านหลังกันตัวนี้ ด้านหน้ามีครอบไฟหน้าแล้วนะครับ ด้านหลังก็มีครอบไฟท้ายให้ด้วยนี่ครอบไฟท้ายนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยมีความโดดเด่นขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวไฟเนี่ยมันดูเขาเรียกว่าดูมีมิติขึ้นนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นแบบ clean clean เลยนะครับสำหรับตัวนี้ลูกค้าชอบแนวสาย clean นะครับดูคันนี้เป็นตัวอย่างได้ อยากแต่งแบบคันนี้ต้องใช้โปรแบบไหน แล้วก็มีโปรโมชั่นอะไรไหมเดี๋ยวกุ้งขึ้นเบอร์ไว้นะครับสำหรับ contact ก็โทรมาสอบถามได้นะครับสำหรับการแต่งดูเป็นแนวทางได้ อยากเพิ่มอะไรเพิ่มได้ไม่ได้ยังไงก็โทรมาคุยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณครับ